ต้องขอบคุณพี่เจ้าของเรือที่ส่งคลิปอัปเดตสภาพจากสมุยมาให้นะครับ ก็คือว่าเดิมเนี่ยที่ผมลงไปที่สมุยเนี่ยเพื่อซ่อมแผลที่เกิดที่แก้มเรือนะครับ ก็คือว่าเป็นการ ฉีกขาดของตัวไฟเบอร์กลาสที่มันมีการสึกหรอการกระแทกกัน เผชิญขึ้นนะครับ ก็มีการซ่อมการปะผุนะครับ คือฟื้นคืนสภาพนะครับ ก็พยายามเก็บงานให้ให้ผิวเนียนให้ผิวเรียบนะครับ แล้วก็เตรียมผิวไว้สำหรับการ ทำสีนะครับ เพื่อให้กลืนก็เป็นเป็นการทำงานเฉพาะจุดนะครับ แล้วก็มีการหุ้มท้องไปด้วย อันนี้ก็หลังจากที่ ทำสีเสร็จไปแล้วเนี่ย อันนี้พี่เจ้าของเรือก็ส่งคลิปมาให้ดูว่าโอเค หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย สภาพมันก็จะเป็นกลืนเป็นสภาพเดียวกันนะครับ แม้ว่าเราจะทำสีเฉพาะจุดก็ตามนะครับ ก็ถือว่า ขอบคุณมากนะครับที่ ส่งผลงานมาให้ให้ชมนะครับ หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วก็รู้สึก สบายใจขึ้นนะครับ ที่ งานผ่านไปด้วยดี แล้วก็ พี่เจ้าของเรือเนี่ยชอบประทับใจในผลงานที่ผมลงไปทำนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ให้การสนับสนุน อู่เล็กๆอย่างเรานะครับ ขอบคุณครับ